วันนี้ผมจะมารีวิวสายข้อต่อ Samsung Mobile นะครับ ใช้เสียบเข้ากับ โทรศัพท์ที่ Samsung นะครับ โทรศัพท์ Samsung จะมี ช่องตรงนี้ครับ เอาไว้เสียบสายสัญญาณนะครับ หัวฝั่งนี้เอาไว้เสียบกับโทรศัพท์อย่างเงี้ยครับ ตอนนี้ผมใช้เป็นซิมของ iMobile นะครับ ตอนนี้จะมีแค่ขีดเดียวนะครับ ฝั่งนี้เสียบเข้ากับ สายสัญญาณซึ่งอีกฝั่งหนึ่งต่อกับ แผงรับสัญญาณอยู่นะครับ ก็จะเสียบเข้าไปนะ เมื่อกี้มีขีดเดียวนะครับ ตอนนี้ก็จะมีคลื่นเต็มเลยนะครับ เป็นซิม iMobile สาม จี เอ็กซ์ นะครับ เนี่ยครับ สำหรับตอนนี้ก็จะเป็นการทดลองการโทรเข้านะครับ
ไม่อยู่นี่ครับนะ อยู่นี่
นี่นะ